สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Channel ZoneGus Likeสาระกับช่วง ZoneGus จัดให้กับ 10 อันดับตัวละครนะคะจากเรื่องต่างๆ ในวันนี้จะมานำเสนอตัวละครจากอนิเมะเรื่อง Assination Classroom หรือห้องเรียนลอบสังหารนั่นเอง ซึ่งทำออกมา 2 ซีซั่นแล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ และเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงประทับใจกับอนิเมะเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว คงได้ลิ้มรสทั้งมิตรภาพ ความสนุกสนาน ความฮาความมัน และที่สำคัญนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะต้องเสียน้ำตานะคะ ให้กับอนิเมะเรื่องนี้ ซึ่งจัดได้ว่ามีครบทุกรสจริงๆ ดังนั้นนะคะ ลองไปชมกันก่อนว่า 10 ตัวละครที่หลายคนชื่นชอบจากอนิเมะเรื่องนี้จะเป็นใครกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่อันดับที่ 10 นะคะ ก็คือโฮริเบะฮิโตนะ หนุ่มน้อยหน้ามนที่หน้าตาละไม้คล้ายขวัญใจสาวๆ จากเรื่อง Hunter x Hunter นั่นก็คือคิรัวนั่นเองนะคะ เห็นหน้าตาน่ารักแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขานั้นเป็นนักเรียนที่ย้ายเข้ามาใหม่ในห้อง 3E เพื่อมาปราบอาจารย์โคโรเป็นคนที่2รองจากริสึที่จัดได้ว่าเป็นตัวเต็งนะคะที่มีความสามารถอันเต็มเปี่ยมแถมเป็นเด็กพิเศษที่มีนิสัยประหลาดเขานั้นมุ่งหวังนะคะเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือเพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขานั้นเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะเหตุนี้เองเขาจึงพยายามที่จะฆ่าโคโรเซนเซให้ได้ เพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งนั่นเอง ซึ่งในตอนหลังฮิโตนะได้พ่ายแพ้ให้กับโคโรก็เลยถูกชิโนะนั้นทอดทิ้งอย่างไม่ใยดี เขาได้รับการช่วยเหลือจากโคโรและเพื่อนนักเรียนจากห้อง 3E ทำให้ฮิโตนะเด็กมีปัญหาทางจิตใจ จากการถูกพ่อแม่ที่ล้มละลายทอดทิ้ง กลับมาเริ่มชีวิตใหม่กับเพื่อนในห้อง 3E เพื่อร่วมกันวางแผนฆ่าอาจารย์โคโรต่อไป และมากันที่อันดับที่ 9 นะคะ ก็คือริสึนักเรียนสาวนักฆ่าสุดน่ารักที่ย้ายเข้ามาเรียนในห้อง 3E ที่ตอนแรกนั้นทำเอาหนุ่มๆฮือฮากันใหญ่ในความน่ารักของเธอคนนี้ เป็นใครก็ต้องตื่นเต้นไม่เบาใช่ไหมคะ กับการที่มีสาวสวยน่ารักสักคนเนี่ยย้ายเข้ามาเรียนในห้อง ให้หนุ่มๆได้ชุ่มชื่นหัวใจ แต่ทว่าเมื่อมาถึงห้องเรียนนะคะ ก็ทำให้ความฝันของหนุ่มๆต้องพังทลายลง เมื่อตัวตนที่แท้จริงของสาวสวยคนนี้เป็นปืนใหญ่อัจฉริยะอัตโนมัติที่ส่งตรงมาจากนอร์เวย์ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นหุ่นยนต์ที่มีวิวัฒนาการสุดล้ำอยู่ในตัวของเธอเอง เธอสามารถคำนวณวิธีกระสุน แก้ไขมุมมองเพื่อเข้าสู่วิวัฒนาการอัตโนมัติ เพื่อปรับปรุงเทคนิคและวิธีการลอบฆ่าของเธอให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้นั่นเอง เล่นมาวันแรกนะคะ ก็ทำเอาไม่เป็นอันเรียนกันเลยทีเดียว เพราะเธอนั้นเอาแต่ฆ่าทั้งวัน จนทำให้เธอนั้นเข้ากับเพื่อนๆในห้องไม่ได้ จนอาจารย์โคโรได้มาปรับปรุงแอปพลิเคชัน และหน่วยความจำเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้ริสึนั้นสามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมชั้นได้ และอาจารย์โคโรของเราก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะคะทำให้ริสึนั้นกลายเป็นขวัญใจเพื่อนๆทั้งห้องไปเลยล่ะค่ะ มากันที่อันดับที่ 8 นะคะ ก็คือโอคุดะมานามิ สาวแว่นผมเปียสองข้างที่มาพร้อมกับความน่ารัก เธอนั้นจัดได้ว่าเป็นนักเคมีที่มีความมุ่งมั่นในการคิดค้นสูตรตัวยาพิษที่ทำให้อาจารย์โคโรดื่ม แต่ทว่าวิธีการลอบฆ่าของเธอนั้นช่างแสนซื่อและก็ตรงไปตรงมาเสียเหลือเกิน ก็เล่นเข้าไปร้องขอให้อาจารย์โคโรดื่มยาพิษของเธอแบบซึ่งซึ่งหน้านี่สิคะ เธอนั้นออกจะเป็นคนเรียบร้อย จะให้ใช้วิธีลอบสังหารเหมือนคนอื่นก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่อาจารย์โคโรนะคะก็ดันบ้าจี้ดื่มยาพิษที่โอคุดะผสมเข้าไปนี่สิ สงสัยนะคะทนแววตาจริงจังสุดขี้อ้อนของเธอไม่ได้ แต่ทว่าไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่ายาที่กินเข้าไปนั้นกลับทำให้อาจารย์กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดไปยิ่งกว่าเดิมซะมากกว่า ด้วยเหตุนี้เอง อาจารย์โคโรจึงอาสาช่วยโอคุดะคิดค้นยาพิษด้วยกันแหมคิดค้นยาพิษร่วมกับเป้าหมายนี่มันก็ดูยังไงชอบกลนะคะ และนี่เองนะคะทำให้เธอนั้นได้เรียนรู้ถึงหลักการลอบสังหารว่าจริงๆแล้วภาษาที่สื่อออกมานั้นเป็นสิ่งสำคัญอีกปัจจัยหนึ่งในการฆ่านั่นเอง มากันที่อันดับที่ 7 นะคะ ก็คือยูมะ อิโซงาอิหรือที่รู้จักกันในนามของ leader ของห้อง E leader ที่แปลว่าผู้นำนั่นเองนะคะ หนุ่มหน้าตาดีแต่เงินทองไม่ได้มั่งมีเหมือนหน้าตา ที่ตัวเขานั้นมีฐานะค่อนข้างยากจน เลยต้องมาทำงานพิเศษเพื่อหาเงินด้วยตัวเอง ถ้าไม่ติดกับฐานะยากจนแล้วก็ยูมะเนี่ยคงกลายเป็นชายหนุ่มที่สมบูรณ์แบบขวัญใจสาวๆอย่างแน่นอน เพราะไม่ว่าเขาจะหยิบจับอะไรนะคะ ก็ดูรู้สึกเหมือนว่าจะดูดีไปเสียทุกอย่าง แม้กระทั่งช้อนปลาทองจากงานเทศกาลมาทอดกิน เพื่อประหยัดเงินนะคะ ยังทำออกมาได้อร่อยเหาะไปเลยนะคะ ซึ่งคิดว่าคนธรรมดาคงไม่ทำกันแบบนี้ ยูมานั้นเป็นคนที่จิตใจดี เขามักจะคิดถึงเรื่องสามัคคีของคนในห้อง มากกว่าเรื่องของตัวเองเสมอ สิ่งที่ติดตัวอยู่ก็คือความดีของคน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของ leader นั่นเอง ซึ่งในเรื่องนั้นยูมะจะได้แสดงฝีมือของการเป็นผู้นำในการแข่งขันชี้วัดดวงชะตาของตัวเขาเอง ในงานแข่งขันงัดซุงกับห้อง A ที่ครองแชมป์มาตลอด และอิโซงาอิก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว มากันที่อันดับที่ 6 นะคะ ก็คือคายาโนะ คาเอเดะ จริงๆแล้วเธอนั้นนะคะใช้ชื่อสมมุติมาตลอดทั้งเรื่อง ตัวตนที่แท้จริงของเธอก็คือน้องสาวของยูคิมุระ อังุริ ซึ่งเคยเป็นอาจารย์ประจำชั้นคนก่อนของห้อง 3E นั่นเอง เธอมีชื่อว่ายูคิมุระ อาคาริ เธอเป็นดาราเด็กอัจฉริยะที่แสดงทุกบทบาทได้อย่างสบายๆแต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีข่าวว่าเธอนั้นได้พักงานแสดงไปและได้แฝงตัวเข้ามาเรียนในห้อง 3E เพื่อต้องการแก้แค้นให้กับพี่สาวของเธอซึ่งเธอเชื่อว่าคนที่ฆ่าพี่สาวของเธอก็คืออาจารย์โคโรนั่นเองโดยการปลูกหนวดเข้าไปในตัวเธอและสามารถเข้าใจกลไกการทำงานของหนวดได้ด้วยตัวของเธอเองในเวลาอันสั้นจะได้ว่าเธอนั้นเป็นคนที่มีสติปัญญาที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนอกจากเธอต้องอดทนต่อความเจ็บปวดเจียนตายจากหนวดโดยไม่มีเหงื่อสักหยดแล้วยังสามารถเสแสร้งแกล้งยิ้มและสวมบทบาททั้งใบหน้าและชื่อปลอมรวมทั้งแสร้งทำตัวเป็นคนที่ไม่มีจิตสังหารมาตลอดและทำให้ไม่มีใครจับจิตสังหารของเธอได้แม้แต่คนเดียวจะได้ว่าเธอช่างเป็นนักฆ่าที่มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นกว่าใครเลยทีเดียวนะคะ และมากันที่อันดับที่ 5 นะคะก็คืออีริน่าเจลาวิสนะหรือที่เด็กๆชอบเรียกเธอว่าบิดเซนเซนั่นเองนะคะอาจารย์สาวนักฆ่าฝีมือฉกาจผู้ที่มีประสบการณ์โชคโชนเธอถูกส่งตัวมาเพื่อจัดการกับอาจารย์โคโรโดยเข้ามาเป็นครูฝึกสอนวิชาภาษาต่างประเทศให้กับนักเรียนห้อง 3E จากการที่เป็นนักฆ่านะคะที่หลงตัวเองแล้วก็ชอบโอ้อวดและใช้ของหรูๆมีราคาทำให้เธอนั้นเป็นที่ไม่พอใจของนักเรียนในห้อง 3E เท่าไหร่นักนะคะด้วยความที่ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อของเธอเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเธอกับนักเรียนเนี่ยก็เริ่มทำความรู้จักกันมากขึ้นจนในที่สุดก็ทำให้เธอได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วก็ได้เปลี่ยนมุมมองจากเดิมจากการที่ได้เข้ามาเป็นครูสอนในห้อง 3E แห่งนี้จะได้ว่าเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะคะที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนดูไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวสำหรับอีริน่าคนนี้นะคะ และมากันที่อันดับที่ 4 นะคะก็คืออาจารย์คาราซึมะทาดาโอมิอาจารย์ผมเม่นที่ถูกทางรัฐบาลส่งตัวมาให้ดูแลนักเรียนห้อง 3E เพื่อทำการฝึกฝนสอนวิชาทั่วไปรวมถึงการฝึกซ้อมทักษะการลอบสังหารให้กับนักเรียนห้องนี้เพื่อเป้าหมายนั่นก็คือการฆ่าอาจารย์หมึกนะคะที่เข้ามาทำการสอนนักเรียนห้องนี้ตามที่เขาได้ให้สัญญาไว้กับผู้หญิงคนหนึ่งนั่นเองคาราซึมะนั้นเป็นคนที่จะได้ว่าหน้านิ่งหน้าตายดูไร้อารมณ์และความรู้สึกนะคะแต่จริงๆแล้วเขานั้นรักลูกศิษย์ของเขาเป็นอย่างมากแถมยังเก่งแล้วก็มีฝีมือที่ร้ายกาจมากเลยทีเดียวนอกจากนี้นะคะเขายังเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์จนอีริน่าเนี่ยหลงเสน่ห์ชนิดหัวปักหัวปั๊มเลยทีเดียวคิดดูนะคะว่าหนุ่มทึมๆบื้อๆคนนี้ทำเอาอีริน่าหรือว่าบิดเซนเซของเราเนี่ยเลือดกำเดาพุ่งนับครั้งไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะคะจะไม่ให้เลือดพุ่งได้ยังไงนะคะก็บิดของเราเนี่ยคิดแต่ไม่ดีไม่ร้ายกับคาราซึมะอยู่ตลอดเวลาเลยนะสิคะ และมากันที่อันดับที่3นะคะก็คืออาจารย์โคโรหรือโคโรเซนเซ สัตว์ประหลาดตัวสีเหลืองรูปร่างคล้ายปลาหมึกที่ทางรัฐบาลตั้งค่าหัวไว้สูงลิ่วเลยทีเดียวสำหรับคนที่ฆ่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้ซึ่งเขานะคะได้ถูกกล่าวหา ว่าเป็นคนที่ทำลายดวงจันทร์และสามารถที่จะระเบิดโลกได้ในพริบตาแต่ทว่าสิ่งมีชีวิตประหลาดตนนี้เขากลับมีเบื้องลึกซ่อนอยู่มากมายถึงตัวตนที่แท้จริงของเขาเขาได้เข้ามาเป็นอาจารย์สอนของห้อง 3E ซึ่งเป็นห้องของกลุ่มเด็กมีปัญหามากที่สุดโดยการถูกร้องขอจากครูสาวคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นครูประจำชั้นของห้องนี้มาก่อนที่เธอจะเสียชีวิตลงต่อหน้าต่อตาเขาและได้ถูกนักเรียนตั้งชื่อให้ว่าโคโรจากการเอาใจใส่ดูแลเด็กๆห้องที่มีปัญหาทั้งทางด้านการเรียนการฝึกฝนการลอบสังหารตลอดระยะเวลา1 ปีที่เด็กๆได้เรียนรู้และอยู่ร่วมกับอาจารย์หมึกทำให้พวกเขาได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆมากมายซึ่งนับได้ว่าเป็นความประทับใจที่ไม่รู้ลืมนั่นเองนะคะ และมากันที่อันดับที่2นะคะก็คือนางงิสะชิโอตะหนุ่มน้อยหน้าหวานผมยาวสลวยสีฟ้าครามคนนี้นะคะเขาเป็นสุดยอดนักฆ่าฝีมือฉมังที่มีไหวพริบดีอีกทั้งยังอ่านจิตสัมผัสของคนรอบข้างได้อย่างดีเลยทีเดียว นางงิสะนั้นถูกคุณแม่เลี้ยงดูมาในทางที่ผิดเพราะคุณแม่พยายามให้นางงิสะได้ใช้ชีวิตตามแบบฉบับที่แม่ต้องการหรือเรียกง่ายๆนะคะก็คือบงการชีวิตของนางงิสะให้เป็นไปอย่างที่ตัวเองหวังแม้กระทั่งการไว้ทรงผมเนื่องจากคุณแม่อยากได้ลูกสาวมากกว่าลูกชายเมื่อนางงิสะเกิดมาเป็นผู้ชายเขาก็เลยพยายามจับนางงิสะแต่งตัวเพื่อให้ละม้ายคล้ายผู้หญิงมากที่สุดส่วนพ่อของเขานั้นก็ทนคุณแม่ไม่ไหวจึงได้หนีจากไปด้วยการที่เป็นเด็กที่มีปมนางงิสะจึงคิดว่าตัวเองนั้นไร้ค่าถึงขั้นที่จะพลีชีพตัวเองเพื่อฆ่าอาจารย์โคโรจากการได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในห้อง 3E ตลอดระยะเวลาที่อาจารย์โคโรได้เข้ามาฝึกสอนทำให้นางงิสะนั้นได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างรวมทั้งเข้าใจตัวเขาเองมากขึ้นและกล้าที่จะทำตามที่สิ่งที่ใจต้องการมากขึ้นอีกด้วย และมากันที่อันดับที่1นะคะนั่นก็คือคารุมะอาคาบาเนะนะคะหนุ่มหล่อผมแดงอดีตเพื่อนสนิทของนางงิสะผู้ที่มีสมองอันชาญฉลาดเก่งทั้งด้านการเรียนแล้วก็การก่อเหตุทะเลาะวิวาทจนต้องถูกพักการเรียนนะคะและถูกย้ายมาเรียนณห้อง 3E จริงๆแล้วคารุมะนั้นมีปมที่เกิดจากอาจารย์ที่ปรึกษามาก่อนเพราะอาจารย์คนเก่าที่เขาเคยไว้เนื้อเชื่อใจได้ทรยศต่อเขาทำให้เขานั้นมีอคติต่ออาจารย์ทุกคนแต่ทว่าการที่ได้เข้ามาเรียนกับอาจารย์โคโรในครั้งนี้ทำให้คารุมะนั้นที่มีแววตาก้าวร้าวและก็ไม่ไว้ใจใครต้องเปลี่ยนแปลงความคิดของเขาใหม่แล้วก็กลายเป็นคนที่สามารถเข้ากับคนรอบข้างได้ดีเลยทีเดียวนอกจากนั้นนะคะเขายังมีเสน่ห์ที่เหลือร้ายอีกด้วยถึงแม้ว่าตอนแรกๆคนดูเนี่ยจะหมั่นไส้ในพฤติกรรมของหนุ่มคนนี้นะคะแต่ดูไปดูมาเนี่ยคุณก็จะเผลอรักเขาโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ ก็จัดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะกับ 10 อันดับตัวละครจากอนิเมะเรื่อง Assination Classroom หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจกันบ้างนะคะ รายละเอียดต่างๆอยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ ฝากกดติดตามช anel YouTube และ Facebook ZoneGus Likeสาระด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ